สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นระบบ บันทึกข้อมูลงานซ่อมและแจ้งซ่อม ของส่วนเครื่องมือตรวจอากาศชั้นบนนะครับ อันดับแรกเราจะเข้าไปดู แอดมิน ระบบของแอดมินกันนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ ล็อกอินด้วยอีเมลนะครับ แล้วก็ใส่ password เข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของแอดมินนะครับ ซึ่งแอดมินก็จะสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็ตามนี้นะครับ ก็สามารถดูแลสมาชิกได้นะครับ ดูจำนวนสมาชิก รายชื่อสมาชิกได้ทั้งหมดว่ามีใครบ้าง แล้วก็มีการตั้งค่าเว็บไซต์ ตั้งค่าหน้าเว็บไซต์นะครับ ตั้งค่าโมดูลต่างๆ อันนี้เราล็อกอินออกไปก่อน ทีนี้ในส่วนของ ผู้ใช้งาน สำหรับผู้ใช้งานนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้ ก็ใส่อีเมลชื่อผู้ใช้รหัสผ่านยืนยัน รหัสผ่านชื่อนามสกุล แล้วก็กดยอมรับข้อตกลง แล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับ หรือวิธีหนึ่ง ก็คือ สมัครสมาชิกจาก Google Account นะครับ ก็กดไปตรง Google เลือก ID Google เรานะครับ แค่นี้ก็จะสมัครเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมีเมลว่าได้รับสมัครแล้วส่งไปที่ Gmail นะครับ สำหรับ อันนี้ก็จะเป็น User นะครับ ที่เราสมัครโดย Google ก็จะมี ทำได้2อย่างคือติดตามการซ่อมกับแจ้งซ่อม นี่เราลองกดแจ้งซ่อมดูนะครับ อันนี้หมายเลขเครื่องนี้ผมยังไม่ได้ใส่ ตาม GF นะครับ อย่างชื่อวัสดุสมมุติเรา ค้นหาว่า สมมติไวเซล่าสตบางนา ครับ มันก็จะขึ้นหมายเลขเครื่องขึ้นนี้นะครับ รายการซ่อมสมมุติ นะรายการซ่อมสมมุติ ปัญหาก็คือสมมติไฟไม่เข้า ไฟไม่เข้า หมายเหตุ ตรวจ สอบเบื้องต้นแล้ว รายละเอียดการซ่อมปัญหานี้ก็คืออาการเสียสามารถพิมพ์ได้เยอะเลยนะครับ ใส่เข้าไปหมายเหตุ ก็กดบันทึก เมื่อบันทึกแล้ว ก็จะมีข้อความบันทึกอยู่ในเว็บ แล้วก็จะมี Line Notify ครับเด้งไป อันนี้เราทำเป็นไลน์กลุ่มก็ได้ฮะ ก็จะขึ้น ที่สมมติว่าเป็นกลุ่มเครื่องมือตรวจอากาศชั้นบนนะ ก็จะมีขึ้น พัสดุหมายเลขเครื่องที่ซ่อมสที่อยู่สตบางนา แล้วก็รายละเอียด ปัญหาต่างๆนะครับ วันที่แจ้งแล้วก็ผู้แจ้งนะครับ นี่เรากลับไปที่ ส่วนเครื่องมือตรวจอากาศอันนี้คือเป็น user ที่แจ้งซ่อมมันครับ แจ้งซ่อมมา เนี่ยก็นี้ก็สามารถกดดูว่า ตอนนี้ ช่างปฏิบัติงานไปถึงไหนแล้วได้ ตอนนี้เราก็ล็อก ออกจากระบบมาก่อน ตอนนี้เราก็ไปเข้าในส่วนของช่าง ที่จะเข้าไปซ่อม อันนี้ผมสมัครไปแล้วนะครับ เป็น ID ของช่าง ก็ใส่อีเมลผมไป หรือถ้าสมัคร มีช่าง 5 คนก็ใส่ สมัคร สมาชิกไป 5 คนนะครับสำหรับช่างในส่วน อันนี้ใส่ของผมก่อน อันนี้ก็ล็อกอินมาในส่วนของช่างนะครับ ในส่วนของช่างเมื่อเราเข้ามาก็จะเจอรายการซ่อมนะครับ ถ้ากด เข้าไปก็จะเห็น วันนี้นะครับ รายการซ่อมวันนี้นะครับ ก็ของที่ผู้แจ้งซ่อมมา สมมุติถ้าเรา ไปซ่อม แล้วเราซ่อมเสร็จเราก็จะ กดเข้าไปดูนะครับแล้วก็จะแจ้งสถานะการซ่อม สมมติว่า อะไรดี ซ่อมสำเร็จแล้วกัน หมายเหตุ ก็ใส่ไปว่าเราเปลี่ยนอะไรไปอะไรไปบ้าง หรืออะไรใช้งานได้ปกติ อย่างเงี้ยหรือว่าทำอะไรไปบ้างเราก็เขียนไว้เพื่อเป็นบันทึกเป็นข้อมูลในอนาคต กดบันทึกนะครับ ตรงรายการซ่อมก็จะหายไปนะครับ เราก็มาดู รายการซ่อมของช่างซ่อม อันนี้คือเป็นรายการทั้งหมดของทุกช่างนะครับ ที่ซ่อมว่ามีอะไรบ้างเราเข้าไปดูได้ หรืออัปเดตสถานะได้ เข้าไปดูเนี่ยว่าสมมุติว่า แจ้งซ่อมวันไหนซ่อมสำเร็จวันไหนอะไรพวกนี้รายละเอียดเราสามารถเข้าไปดูได้ กลับไปหน้าหลัก ตรงนี้ตรงรายการซ่อมก็จะหายไป ก็คร่าวๆแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวไว้ทำใหม่ ให้ดีกว่านี้นะครับ อันนี้แค่ทดลองเฉยๆนะครับ